เอาให้มาสัมผัสน้องว่าน้องอายุ15 ปี
บรรลุคนคืองามแท้บรรลุไข่ก็ยังแบ่นี่ละโอ้ย
เห็นอีหลาโตเนี่ยจังสี่เนี่ยกับพาพ่อดังได้พ่อ
เขาเจ้าผสมพันธุ์กันยังไงเสด็จดูนี่
พ่ออย่าลืมไหน
เรียกอย่าง
ผู้ใดพาพ่อนี่พาพ่อไปได้ซุมือผู้ใด
โอ้
เออ ยาปากยาปาก
ขึ้นอะไรขึ้นอะไรน่ารักเลยตุลูตุลูตุลู
แน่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 
ไอ้พ่อยอกเอ้ย
หยอกยังไงลูกเป็นสาวเรา
เอากระยอกก็ได้ดี
เห็นบ่
บ่ได้ค่ะอีหลาเป็นสาวแล้ว
เออ น้องฟ้าใส
อันนี้เนี่ย
หนูอยู่ที่ฮะ
เดี๋ยวอันนี้จักปีก่อน
15
คือเป็นสาวก่อนหนูซะนะ ป้าดสูงเงี้ยเขาดี
ครับ
ซื้อยังก็โลก
ชื่อน้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใสเป็นคนอำเภอ
จ้า อำเภอนากลางค่ะ
โอ้
นากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
แลน แลนไป
เมียนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านเจ้าภาพเด้อครับเด้อสักหาหน้าที่เด้อเดี๋ยวให้ลูกหลานเพิ่นมาสมัครหลังหันเพื่อเพิ่นวัดนาเพิ่นอาจจะเป็นดาวดวงไม่บนเวทีสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ว่าเสื้อลูกหลาน
จังหน่อย เออ
มาสมัครหลังหันสาวน้อยเพียง
น้องบัวลำพู มาสมัครอยู่วัดบ้านยังก่อน บ้านยังรอ
เนี่ยเอาลองเพลงหยังลูกเอาเพลงหยัง
ห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะ
อ๋อโอ้มันตีลิขสิทธิ์เนี่ยเอาเพลงอันเอาเพลงก่อนไปลองอยู่หลังหัน
เพลงที่ผมมี
อยากเอิ้นอายว่าไรใจ
อยากได้มาหลายใจเอาลองมึงลองมึง
ใครมีแล้วก็เสียยูทูบไปบ่ได้
แมน
แรงเชียร์ก็สิบ่ถึง
แมนนี่ยูทูบเบอร์ลงได้เพลงนี้ลงได้
อ่ะ อยากเอื้อนอ้าย
ลายเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมา ย่อไก่ ลายานแต่หวานปากหมอ นั่นมา ล่อ ให้หมด ตาย พอน้ำกันนะแม่เด้อ
ฟอนไปน้ำลูกฟอนไปน้ำ ขอเสียงคนหน้ามาอาบเนี่ย
หลายใจบ่น ปากหวานแม่นมอนให้คำมาอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย ลายันบ่ใจบ่ใจ บ่ลายเกี่ยวผ้าลงลอ สาวเพบ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลอ อย่ามาตีแถลงลมเกี่ยวผ้าคือมา ยอกไอ สาวบ้านนองนา ประสาซื่อๆดอกไอ ลายานมาตัวหัวใจ ให้ลมขึ้นน้ำลองลอง คือตัวน้องให้ลงห้องานเดอย่างเป็นตาคือตัวน้องให้ลงห้องานเดอย่างเป็นตาคือหาทางสมเมียนให้ลงดอกลองใจจำไม่ได้บอกไงเอาเหลือหาทางมาหาหันหาไก่โจโจไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่โจโจไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่อาการแบบนี้แล้วจะเสือนว่าจังได อยากเอินอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยแก้วใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแสงลายหล่อนสะสายอายแม่ โอ้แสอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่ ไม่อามลามา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพวกใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจังหาดกล้าว่า แอบลอยใจผู้ใดมา แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทางเก่าทางแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังเป็นจริงอย่าลงสุดเพลงถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แท้เด้
น้องฟ้าใสครับเดินทางมาจากอำเภอนา กลาง
ครับผม
มาสมัครอยู่หลังห้าน
มานี่ถามจังบาทเนี่ย
ถาม
ตื่นไหมลูก
นิดหน่อยค่ะ
เอาจังสี่ผู้นี่พ่อโจไปฟังเสียงเรารับเลยรับเลยรับเลย
ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
รับเราดิโอ้หลายรับเลยครับลูกหลานพี่น้องน้องบัวลำพู
เป็นตัวแทน
แมนครับ
หรือมีผู้ใดอยากสมัครอีกเดี๋ยวอีกประมาณเดือนมิถุนายนเนาะ
ใช้ได้เลย
ประมาณเดือนมีนาเขาสี่ออดิชั่นอยู่แล้วก็เราจะทำการซ้อมวงตั้งแต่มิถุนากรกฎานะครับเราจะเปิดวงวันที่31สิงหา
แมนครับ
นะครับก็วง2ของเราเดินระบบเวทีเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ
จ้องเลยเด้บักมือกองอะไรจ้องเลยเด้เนี่ยลูกผู้ใดมาทำงานแล้ว มาได้มาได้
มันเป็นลูกไผ่มันเป็นลูกไผ่
ลูกใครดีละ เห็นผู้สาววงงามมาสมัครลังห้านนี่จ้องเลยเด้นี่
เอาพอหลอด
บักเต้ยหำหวาน
เอาหลานไปเสียงเอาหลานไปเสียง
เอาหลังเสียงมาได้มาได้
เอาลูกสาวไปมาบ่เนี่ย
ไปลูกไปพ่อพาไปไป
นะลูกสาวไปมาบ่เนี่ย
บังไฟโกยโสธรค่ะ อีลาค่ะ
นี่ลานี่คือทีหนึ่งอยู่ในใจพ่อโจอยู่แล้ว ให้ตายสิ
ยโสธร บังไฟโก
เป็นไง
อย่าเฝ้าลงก่อน เมืองแตงโม หวานอร่อย
ลูกไผ่ลูกไผ่มาลูกไผ่มาลูกไผ่
และมอนคนงามบังเรียบร้อยพาคิดโก พี่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำและกำจิต เล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึง บ่มี เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ถ้าพระนอนบนกับพี่ และชวนน้องเบิงลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อมมา โอ้ ย ละนา อย่านอนก่อนซอยกันค่ะ คิดถึ คนยโสธรกับลุงที่นอนที่เป็นมาพวงห่วงเขา วนบังไฟมาจีบเรา บอกมาของเขาบ่เป็นอันกินอันนอน ส่วนพญาแทนเอ่ยกับรักลงเคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน และเกิดที่ยโสธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกคราทอดเดิน ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อก็ลือพี่ชายไม่ใหม่ ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อก็ลือพี่ชายไม่ใหม่ สัญญางานบุญบังไฟว่าหักน้องแน่คนเดียวบ่เลี้ยวเลี้ยวสาวอื่นอีกใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้แม่ละแม่ใส่หมอน คิดถึงคนยโสธรหลับตาลงนอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงดีๆคิดถึงคนยโสธร จับซ้อมสดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดอีปากจับซ้อมสดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดอีปากพอดังละของมันคิดมากคิดถึงหนุ่มยาโสธรลงนอนมอนแทนแก้มของพี่ยานบังไฟเฮาแดนทีลีทีลีเอ้ยทีลีทีลีพี่โลบสอดอยู่ห่มบักขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ ขอบคุณค่ะ
เอาเข้าสู่รายการหนึ่งวันหนึ่งเพลงก่อนที่จะ